วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พันเอกภาคภูมิจันทรักษ์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ โดยได้ร่วมพิธีสงฆ์ตามลำดับพิธีทางพระพุทธศาสนา และได้อ่านคำปราศัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะนายกสภาทหารผ่านศึก
พี่น้องทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึกที่รักทุกท่าน เนื่องในโอกาสที่วันทหารผ่านศึก ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง ความเจริญก้าวหน้าให้พี่น้องทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ ตลอดจนผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
โดยมีเหล่าอดีตทหารกล้าพร้อมครอบครัว และกำลังพลของหน่วยเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ในพิธีดังกล่าว พันเอกภาคภูมิจันทรักษ์ได้มอบงบประมาณในการร่วมทำบุญในพิธี ณ นิคมเกษตรกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง บ้านสนามคอก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ตำบลแป้น อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี